มาอีกรอบนึงครับ
ผมไป ผมไปใส่เสื้อแมนยูก่อนได้ไหมพี่ต้น
อ่ะคุณบอกหาไม่เจอนี่
หาเจออยู่ ผมพูดเล่นเหมือนกันแหละ
อ่ะแล้วเลยคุณจะใส่เสื้อแมนยูก็ได้ว่าเนี่ย
มันต้องกล้าดิมด มด
<laughs>
มดมันต้องกล้าดิ
กล้าครับพี่ ผมยอมอยู่แล้วทีมผม
เพราะว่าบางทีมัน มันเหมือน มันเหมือนวันที่ ที่ผมอ่าน อ่านใน ใน Facebook ของที่คุณคุยกับ อ่า คุณ อ่า ใครนะ อ๋อด้วยอ่ะ
ใคร อ๋อ อาอ๋อ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ ๆ
บอกว่า คือบางทีแล้วมัน มัน มันโหดร้ายนะ กับการที่จะมานึกย้อนในอดีต
ครับ
แล้วต้องมานั่งอมทุกข์ในปัจจุบันเนี่ย
อา
ถามว่ามันก็ต้อง มันก็ต้องย้อนกลับไปว่าตอนนั้นกับตอนนี้มันก็เหมือนกับเจ๊ากันแหละ นะครับเจ๊ากัน
อาถูกพี่ ใช่ฟุตบอล
คนเรามัน
ฟุตฟุตบอลก็เป็นอย่างงี้
มีทั้ง สุข ใช่ มีทั้งสุขและทุกข์
อืม
นะ เพราะฉะนั้นก็
ถูกต้อง
ก็ต้องรับมันให้ได้ สำหรับแฟนแมนยูนะ ก็จริงๆแล้ว
อืม
มัน มันตอนนี้มันเหมือน มันเหมือนพอติดกระดุมผิดเม็ดปุ๊บ มัน โอ้โห ทุกอย่างมัน
อืม
มันกลับตาลปัตรเลย
<chuckles>
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันทำให้เห็นแล้วว่า ศาสตร์ฟุตบอล ณ ปัจจุบันเป๊ปทำลายหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอลนาย ไม่ว่าจะเป็นว่าคุณไม่มีศูนย์หน้า คุณก็ยังยิงระห่ำกันชนิดแบบ
อืม
ยิงได้ทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็เกม เกมของแมน แมนซิตี้เอง ยกระดับ ยกระดับได้สูงมากๆนะครับแต่ว่าติดเยอะนิดเดียวคือ
อืม
ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ก็ ก็ ก็แปลกใจนะว่าทำไม ทำไมซิตี้ยังหาแฟนบอลในบ้านเราน้อยมากนะ
อืม อีกสักพักพี่
อันนี้เป็นเรื่องที่
ผมว่า อีกสักแป๊บหนึ่ง ผมว่า
ใช่ มันอาจจะต้องรุ่น รุ่นเจน เจนเนี้ย เจนที่มันเกิดในประมาณสัก
อา ใช่ ๆ
ปี สองพัน เนี่ย สอง สองพันเนี่ยมันอาจจะเริ่มอินกับชัยชนะ เหมือน เหมือนในยุค ผมว่ามดอาจจะคล้ายๆกันแหละว่า ช่วงนั้นแมนยูชนะบ่อยก็เลย
ใช่ๆๆถูก
เออ ก็เลยเชียร์
คือคือผมว่าเคสของแฟนซิตี้เนี่ย
เออ
มันจะคล้าย ๆ อย่างงี้นะพี่ ใน ในบ้านเรานะครับ ในบ้านเรา
อ่าอ่าอ่า
จะคล้าย ๆ เชลซี จะจะคล้าย
อ่าใช่
ๆเชลซี
ยุค ยุคหมียุคหมี
อา ยุคนั้นพอ ผม ผมอะรู้จักคนที่เชียร์เชลซีพอสมควรนะ ก่อนหน้ายุคโรมันมานะครับ ยุคเสี่ยหมีมาเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นยุคไอ้เนี่ยพี่ พี่ พี่ท็อป พี่ต้น พี่เตี้ย ลุ ยุคของ อ่า เชลซียุคที่เริ่มมีต่างชาติมา พวก
โจ
อืม
รุด
โซล่า
เออฮะ
กุลลิตโซล่า
พวกนั้นนะผลิต
เวียรี่ พวกนั้นน่ะ ที่ที่มาดิมัตเตโอ
อืมอืมอืม
ตอนนั้นกลุ่มหนึ่ง
อ่า
แต่คราวเนี้ยพอมันเริ่มขยายใหญ่ขึ้นมา คือยุคของโรมัน อับราโมวิชนี่แหละ
อ่าอ่า
ซึ่งผมเชื่อว่าอีกแป๊บหนึ่งอะซิตี้เดี๋ยวมีแฟนบอลเยอะแน่
อืม
ใช่ใช่
ด้วย ด้วยโครงสร้างแบบนี้ อืม
มันจะเป็นเด็กยุคคศดีตรงที่แฟนซิตี้ต่อไปอืม
ใช่ใช่ ครับ
พี่แต่มันมีเรื่องน่าสนใจนะพี่ในเรื่องของซิตี้เนี่ย ถ้าไปเทียบกันเรื่องของเอ่อค่าตั๋วแล้วกัน ค่าตั๋วแล้วก็แฟนบอลในสนามเนี่ยพี่ ตั๋วซิตี้นี่ถูกมากเลยนะ ตั๋วบอลของซิตี้นี่ถูกมากเลยอ่ะแล้วก็แฟนก็อย่างที่บอกครับอย่างแฟนแมนยูเนี่ยมันก็จะได้ทั้งถ้าถ้าไม่นับโควิดอ่ะสมัยก่อนก็จะเป็นแฟนแบบว่าขาจรเยอะเพราะว่าแบบเป็นแฟนทั่วโลกเยอะพอเข้าไป
อืม
อืม
แล้วเนี่ยกองเชียร์มันก็จะแบบเสียงดังก็จะประมาณนึงเพราะว่าที่เหลือนี่จะเป็นแฟนที่แบบว่าขาจรแบบไปซื้อตั๋วแบบเฉพาะกิจไปดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ได้เสียงเชียร์ที่ที่แมนเชสเตอร์ตอนนั้นที่ผมมาเคยไปดูที่ที่นู่นกับพี่เตี้ยด้วยที่ที่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่แหละ แต่ว่าตอนนั้นนั่งคนละที่ผมนั่งผมนั่งข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เสียงก็จะประมาณนึงเพราะว่ามันมีแฟนแบบชาวเอเชียชาวยุโรปนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยแต่ซิตี้เนี่ยผมว่าต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะเออเพราะ
อืม
อืม
ว่าเนี่ยดูจากเรื่องของค่าตั๋วก็ที่ต่างประเทศเลยนะคือเมืองไทยไม่ต้องพูดถึงเลยอะ
อืม
อืมอืม
เมืองไทยนี่คือต้องต้องโอ้โหนี่ก็เขาก็ไม่ได้เพิ่งมาเป็นแชมป์ปีสองปีนะเขาเป็นแชมป์มานานแล้วนะ
ใช่
มันก็
ซิตี้อ่ะ
มันก็มีอย่างด้วยแหละต้นเพราะว่าบางทีก็เรามองว่าบางทีเขาไปก็ไปทีมเหมือนกับต่างจังหวัดนั่นแหละ
อืม
อืมอืม
แล้วเขาแล้วก็กำลังกำลังกำลังคือในขาขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้
อืม
ไอ้เรื่องโอกาสการสร้างการตลาดมันก็มันก็เพิ่งมา
เหมือนมันไปแล้วแบบ
มันก็ไม่มีโอกาสไปทัวร์
คนอื่นเขามีคนจับจองแล้วไงก็ต้องแบบ
เออ
สร้างให้คนอื่นอะปันใจเชียร์ทีม
ก็ไม่
หนึ่งมาเชียร์ทีมเขาให้ได้อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ แต่มันถ้าไม่มีโอกาสไปทัวร์เมืองจีนไปทัวร์อเมริกาสักหลายๆรอบอะเดี๋ยวมันดีกว่ามา
อ่า
เดี๋ยวก็มีพี่โอ้โหเล่นขนาดนี้ไม่มีแฟนบอลได้ไง
อืม เดี๋ยวมี
โคตร
ใช่
เล่น
เก่งเลย
คือ
ตกลงตกลงเล่นเก่งหรือ หรือทีมต่อสู้ไม่ไหวอะไรเงี้ย
คือถ้าเชียร์แบบไม่ต้องลุ้นก็เลือกซิตี้ก่อนอะถ้าเกิดไม่มีตอนนี้ไม่มีทีมไหนเชียร์ ไม่ต้องลุ้นก็เชียร์ซิตี้ไปเลยสบายใจ
อ๋อเหรอเอามันไม่เชียร์ลิเวอร์พูลอ่ะพี่พี่ท็อปผมถามหน่อย
เออ ก็ไม่รู้สิก็ก็พอเปิดเปิดทีวีมันชนะอยู่ตลอดอะ
อ๋อ
นึกออกไหม ถ้าชนะแบบ
โอเคเรื่อง
ชนะ
อ่ะ
ชนะแบบคู่แข่งสู้ไม่ได้ด้วยเออ
เรื่องการสร้างสร้างสร้างทรงสร้างทีมไม่เป็นไรก็ก็ประมาณนึงเนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ยที่เชิญมดเข้ามาเนี่ยอยากให้พี่เตี้ยเนี่ยพอแบบ ถามมดบ้างปกติมดเป็นคนถามไง
อืม
เออวันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยเลยอยากพี่เตี้ยเป็นคนพี่เตี้ยพี่ท็อป
ครับ
ผมเนี่ยถามแฟนแมนยูอย่างมดบ้าง
ทำแหละ
ว่าแบบ
ทำแหละ
แหละทีมรักหน่อยซิว่าเป็นยังไงให้พี่เตี้ยถามโดยส่วนใหญ่ดีกว่า
ไป
เอ
ไป่
อจริง
ไป
ๆ แล้วจริงๆแล้วอยากถามมด
ไปเอาเสื้อก่อนได้ไหม
อะ อะ
เอาเอาเสื้อไปใส่เสื้อมาเลยไปใส่เสื้อมาเลย
ไปเอาเสื้อก่อนไปเอาเสื้อก่อน
ไปเสื้อเสื้อมาเลยเดินไปใส่เสื้อมาเลย
ไปเอาเสื้อก่อน แป๊บหนึ่งเว้ยเดี๋ยวไปเอาเสื้อ
เอา ให้สมศักดิ์ศรีหน่อยเออ
เออ โอเค ไหน ๆ จะโดนก็โดนให้ยับ
เออตอนแรกเนี่ยเขา background เขาเนี่ยเป็นเป็นเป็น background สนามอื่นนะนี่เขาก็เปลี่ยนเป็นเอ่อห้องแต่งตัวอุ้ยสวยเลยอ่ะ
อืม
โอ้อยากไปเยือนอีกสักครั้งนะพี่เตี้ยจัดทริปไหมพี่เตี้ยเขาจัดตอนนี้เขาจัดกันตูมตามแล้วนะ
หือ มัน มันลำบากตรงที่ว่า โปรแกรมที่ผมทำงานรับผิดชอบอยู่ ดันไปตรงกับฝรั่งไง
อืม
อ๋อใช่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 ก็
ใช่ไหม พอตรงฝรั่งปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ถ้าผมไป ไปอังกฤษก็จะไปดูความว่างเปล่าของสนาม
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่า เออ
ก็ ต้องรอให้ต้องรอให้เป็นโปรแกรมไม่ชนกันนะประมาณนั้นแหละ
stadium tour พี่
ไม่ไม่พี่เขาเออไม่เออไม่อยากพูดถึงไม่อยากพลาดพิงเขาได้แชมป์แล้วเดี๋ยวเขาก็อาจจะปรับเป็นแบบเดิมก็ได้พี่
อืม
เดี๋ยวมีปรับอยู่แล้วฮะปรับอยู่แล้วปรับเพื่อให้เข้าทาง
ใช่ไหม
เออก็จริงๆจริงๆวันนี้ก็อยากจะคุยตัวตัวอาร์เซนอลที่เมื่อคืนนั่งดูอยู่ก็มี
ครับ
อ่ะ
มีเรื่องของความไม่คมของลากาเซตนะแต่ว่าเขาเป็นตัวเป้าที่ดีนะ
ครับพี่ ใช่พี่
เมื่อวานเป็นตัวเป้าที่ดีมากคือสองลูกที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ถือว่ามีส่วนในในการในการร่วมเล่นนะแต่ว่า
อืม
มันจะกลายเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตผมว่านะเพราะว่า
อืม
หน้าเป้าอย่างลากาเซตไม่ยิงเนี่ยมันก็เหนื่อย
ใช่พี่เพราะกองหน้าหน้าเป้ามันต้องยิงไงพี่หน้าหน้าที่แรกอ่ะ
อืม อืม
อืม
ใช่แต่ว่ากว่าจะออกอาวุธแต่ละดอกนี่มันมันดูมันดูขัดขัดเกินเกินยังไงไม่รู้แล้วดูแต่ว่าสุดท้าย
อ่า ครับครับ
ไอ้ตัวตัวริ้วล้อของอาร์เซนอลผมชอบนะ
อืม
อ่า
เริ่มเริ่มแสดงให้เห็นว่าพวกเขามาถูกทางแต่คราวนี้ว่าในการต่อยอดต่อไปเนี่ยมันคงต้องดูแล้วเราอะจะเสริมตรงไหนซึ่ง
อ่า
เออเนี่ย
สควอตขนาดเนี้ยมันมันก็เล็กไปนะสำหรับอาร์เซนอล
ใช่ เล็กไปพี่ เพราะว่าตอนนี้เขาตั้งใจว่าให้เหลือประมาณไม่ประมาณผมก็จะว่าเหลือประมาณไม่ไม่ไม่สิบเจ็ดคนนะที่ใช้ได้
อืม
โอ้
แบบ
น้อยไป
อืม
จริงๆเพราะว่าเล่นเล่นกับพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเลยไงเพราะอาร์เซนอลตอนนี้เล่นพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเลย
อ่าฤดูกาลนี้ถ้าฤดูกาลหน้าเหรอพี่
แล้วเตต้า ก็ไม่ไม่เอาฤดูกาลนี้ก่อนดิ
อืม
อ่าตอนนี้
ตอนนี้เขาตั้งใจแบบเขา
ได้เหรอ
ปล่อยยืมปล่อยอะไรไปหมดเลยตัวไหนไม่ใช้ปล่อยยืมไปเลยตอนนี้
อ๋อปล่อยยืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้พอดีมากมันจะมีประมาณสิบเจ็ดเออสิบเอ็ดคนที่ลงสนามแล้วก็สำรองอีกเจ็ดคนพอดีเลยมีแค่นี้จริงๆ
อืม
ถ้าเกิดถ้าเกิด
อ๋อ
ก็
ใครเจ็บไปก็เอาเด็กเด็กเยาวชนขึ้นมา
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้คือปัญหาปัญหาของของทีมทีมที่สควอตน้อยต้องระวัง
อืม อืมอืม
จริงๆแล้วอย่าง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 ผมเนี่ยตอนเนี้ยที่ชลบุรีอ่ะเจอปัญหา
อ่า อ่า อ่าอ่า
อืม
นี้เจอปัญหาแบบมหาศาลเลยคือคือไอตอนช่วงแรกๆที่มันอาจจะมีโควิดมีอะไรแต่ที่ติดอ่ะมันติดเด็กมันติดไงไอเด็กตัวไม่ให้ตัวหลักติดแต่ตอนเนี้ยมีทั้งบาดเจ็บตัวหลักบาดเจ็บมีตัวหลักเอ่อฉลับไปเอ่อมีบาดเจ็บโควิดบ้างก็อันนี้อันนี้เหนื่อยอันนี้เหนื่อยซึ่งปีนี้ก็อย่างที่คาดไว้ว่าเลขสองมันต้องเหนื่อยเพราะฉะนั้นก็อาร์เซนอลเองจริงๆมันต้องมันต้องใหญ่กว่านี้มันต้องมันต้องยอมหรืออาจจะต้องต้องใช้คำว่าดาวรุ่งที่มันอาร์เตต้าเห็นแล้วดาวรุ่งแล้วกล้าเล่นเนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลมีเยอะนะ
เออ อืม มีเยอะพี่
มีมีของเยอะแต่เพียงแต่ว่าจะกล้าดันขึ้นมาหรือเปล่า
อืม
เอ้ยมดไปหาเสื้อนานเนาะ
อืม สงสัยไม่หรอกเมื่อวานเห็นเผาทิ้งอยู่นี่ไปดูที่ที่นี่เปล่า
<laughs> อืม
เออบ้านเขาใหญ่พี่บ้านเขากว้างไงก็ต้องเดินไกลหน่อยนะแล้วพี่พี่พี่เตี้ยว่าอาร์เซนอลเนี่ยโอเคเดี๋ยวพี่เตี้ยพูดเกิดมาขนาดนี้แล้วต้องเสริมหน้าเป้าแล้วพี่ว่าพี่เตี้ยว่าตรงไหนอื่นอีกไหมที่ที่อาร์เซนอลควรที่จะมีตัวที่มันชัวร์กว่านี้
ผมผมยังมองยังมองมิดฟิลด์คู่กลางนะ
อืม
อืม
คู่กลางเพราะว่า แน่นอนว่า ซาก้ากับ ใครนะ
ปาเต้
ปาเต้
บาเตเนี่ยผมว่ามันมัน มันยังยกคลาสไม่ได้
อืม
อืม
มันยกคลาสไม่ได้คือแน่นอนมันเจอกับเมื่อคืนนี้เจอวัตฟอร์ดก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดงานยักษ์งานยากมากแต่ว่ามันก็มีแกว่งให้เห็นเหมือนกันเพราะนั้นก็ ก็เป็นเรื่องที่ ที่ในส่วนของ ของ ตัวอาร์เซนอลเองเนี่ยต้องเริ่มอ่ะมันเหมือนอย่างนี้ตอนนี้ผมเชื่อว่า เอ่ออย่างอย่าง squad ของซิตี้อย่าง squad ของ ของลิเวอร์พูลเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า มาลงปุ๊บมันชดเชยกันได้ มันก็รู้สึกรู้สึกว่า เรื่องของเกมมาตรฐานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มี drop ลง
อืม
อืม
อันนี้คือตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่า ทีมระดับ ระดับซิตี้ระดับกับลิเวอร์พูลเนี่ยคือมาถูกทางนะ นี่ขนาดแมนยูเองถามว่า squad ก็ใหญ่ไหมแต่ว่าไอตัวเฉลี่ยค่าเฉลี่ยมันไม่เท่ากัน
ครับ
อืม
ไม่เท่ากันปุ๊บบางทีบางเกมเปลี่ยน สามสี่ คนเนี่ยเห็นแบบยวบเลยนะยวบแบบเห็นได้ชัดเลยนะ
อืม
แต่ซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ย การเปลี่ยนสี่คนห้าคน มันมันแทบจะไม่ไม่ได้ไม่เห็นรอยตำหนิอ่ะ
ครับ
ตอนนี้อ่าไม่เห็นไม่เห็น
จริงจริง
ก็ถือว่าโชคดีโชคดีจนกว่าที่ไม่เจ็บพอดีไงลิเวอร์พูลอ่ะพวกพวกไม่ค่อยเจ็บ
ใช่
ครับเอามดมาแล้วครับพี่เตี้ยเสื้อสวยมากมด
หานานมากพี่ เพราะไม่ได้ใส่นานมาก
เนี่ยเออ
<laughs>
ก็
ค้นอยู่ตั้งนาน
ไม่ก็คุณคุณต้นก็ต้องคุณต้นก็ต้องเบานิดนึงนะบางทีแบบเนี้ยเราก็เคยอยู่ในสภาพนี้ นะ
<laughs>
เข้าใจผมผมอยู่มานานกว่านี้มดเพิ่งอยู่ไม่กี่ปีพี่ผมอยู่มานานกว่านี้
ใช่พี่ ผมแป๊บเดียวผมยังทรมาน
ก็ ก็จริงๆแล้ว เอ่ออยากอยากจะถามมดอย่างนี้ก่อนว่า เท่าที่เท่าเท่าที่แมนยูในยุคนี้ก่อนนะเอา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 ตอนปัจจุบันเนี่ย
ครับ
รับรังนิกมา มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมในสายตาของ เอาแฟนบอลนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเป็นผู้วิเคราะห์วิจารณ์นะเอาแฟนบอลเลยว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลง มีเขาเรียกอะไรมีมีมีกลิ่นมีสัญชาตญาณอะไรที่มันรู้สึกเปลี่ยนแปลงกว่าเดิมดีกว่าเดิมไหม
เอ่อ ถ้าเอาถึงวันนี้ผมว่ามัน มันจะมีความ เขาจะใช้คำว่าอะไรดีพี่ อ่า ถ้าพูดง่ายๆนะพี่เหมือน บอลมันมี มีจังหวะมากขึ้นอ่ะ ถ้าเอาในแง่ดีก่อนนะครับ
อืม
บอลมันเหมือนมีจังหวะจะโคนมากขึ้น
อืม
คือ มันดูจะมีแพทเทิร์นในวิธีการเล่นอยู่ อยู่ในระดับหนึ่ง ผมใช้คำนี้ เพราะว่า สิ่ง สิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนก็คือ ไอ้ช่วงที่มันไม่แพ้ติดๆกันนี่แหละพี่ ผมมองว่ามัน มันดูว่าทีมมันมีความเสถียรในระดับที่ ที่ ที่ดีขึ้นในกว่าในยุคโซชานะ ในมุมผมนะครับ
อืมอืม
แม้ว่าถ้าจะไปลงในรายละเอียดอีกทีนึงก็คือว่า โปรแกรมช่วงแรกของรังนิกเนี่ยโอ้โหเบามากพี่ คือแฟนแมนยูเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่แพ้มานานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแค่ว่าโอ้ไปย้อนดูโปรแกรมแต่ละโปรแกรมมันเจอแต่ทีมในระดับกลางไปถึงค่อนท้ายตารางอะครับแล้วมันก็มีหลายเกมที่แต้มมันหลุดมือเยอะคราวเนี้ยไอเกมเมื่อวานเนี่ยจะเป็นเกมแรกซะด้วยซ้ำแหละที่จะได้เจอทีมระดับท็อปของตารางคือแบบทีมทีมใหญ่จริงๆอ่ะซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่ามันยังไม่ดีพอที่จะสู้เขาครับพี่คือถ้าพอถ้าถ้ามุมผมนะครับผมมองว่าถ้าจำได้ผมเคยมารายการนี้แล้วทีหนึ่งตอนวันวันแรกที่เขาแต่งตั้งราฟรังนิกอ่ะ
อืม อืม
อืมอืมอืม
อืม
ถ้าถ้าถ้าพี่ต้นพี่เตี้ยพี่ท็อปจำได้ที่ที่ผมเคยพูดคือผมไม่ได้มีความตื่นเต้นเลยเพราะผมรู้ว่าราฟรังนิกยังจะต้องเจอปัญหาอีกเยอะมากในการจะต้อง
อืม
อืม
คุมทีมแมนยูเนี่ยซึ่งซึ่งเราก็เห็นแล้วล่ะว่าโอ้โหมันมันไม่ใช่งานที่กุนซือใครจะเข้ามาแล้วมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ได้ในทันทีนะครับพี่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้ามองในมุมผมเลยผมยังยังถือว่าเขาก็ทำได้ดีในระดับในระดับที่ที่น่าพอใจสำหรับผมนะ
ครับ
กับการที่เขายังสามารถอยู่ในเส้นทางกับการเกาะอยู่ในแบบ top five top four ยังได้ลุ้นอ่ะยังไม่หลุดวงโคจรอ่ะคือคือผมมองว่าเขา
อืม
เขามีปัจจัยเยอะในการทำทีมทีมชุดนี้นะครับเสริมก็ไม่ได้เสริมอย่างที่ต้องการด้วยเหมือนกับมาเพื่อที่จะขัดก่อนขัดตาทัพไปก่อนแต่ว่าถ้าคำถามพี่เตี้ยอย่างที่ผมบอกเลยผมมองว่าอย่างน้อยๆเขาสามารถที่จะมีวิธีการเล่นที่มันมันไม่ไม่ทำให้แมนยูมันไปไกลกว่านี้เพราะก่อนช่วงนั้นโซชากำลังไปกันใหญ่เลยถูกไหมพี่แต่ว่าเขาก็ยังพาทีมให้อยู่ในเส้นทางได้ด้วยวิธีการผมเชื่อว่าไอเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องประสบการณ์แหละในการที่จะควบคุมต่างๆแต่
อือฮึ อืม